หุ้นไทยเผชิญแรงขายแม้อยู่ในช่วง Window Dressing แนวโน้มการลงทุนตลาดหุ้นไทยครึ่งปีหลังจะเป็นอย่างไร สถานการณ์ตึงเครียดในอิรักและยูเครนยังหนุนราคาทองคำสวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการรู้ก่อนรวยกว่ารอบเย็นนะคะ พบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ค่ะ ตั้งแต่เวลา 17:05 น.จนถึงเวลา 17:30 น.นะคะ ท่านผู้ชมยังคงอยู่กับดิฉันณัฐวรินทร์ทองประเสริฐค่ะ และในวันนี้นะคะมีแขกพิเศษ 2 ท่านด้วยกันนะคะ ท่านแรกค่ะ คุณจรณเวชศักดิ์ศรีนะคะ ผู้อำนวยการฝ่ายแนะนำการลงทุนบริษัท Osiris Futures จำกัดค่ะ และท่านที่2นะคะ คุณยืนยงเทพจำนง ผู้อำนวยการอาวุโสสายงานจัดการลงทุน งานลงทุนในตราสารทุนบลจ.กรุงไทยนะคะ สวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ในส่วนของคุณจรณเวชนะคะ เราจะมาติดตามในเรื่องของราคาทองคำในสัปดาห์นี้นะคะ
ครับก็ในวันนี้นะฮะเราจะมาอัปเดตนะฮะในส่วนของสัปดาห์ที่แล้วนะฮะราคาทองคำเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นนะฮะด้วยเหตุปัจจัยอะไรบ้างนะฮะแล้วก็จะมาสรุปในส่วนของกลยุทธ์นะฮะสัปดาห์นี้นะฮะจะซื้อจะขายปัจจัยอะไรบ้างที่ส่งผลกระทบต่อราคาทองคำครับ
ค่ะ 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 นักลงทุนทองไม่ควรพลาดเลยนะคะ ค่ะสำหรับของคุณยืนยงนะคะ ในวันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงแนวโน้มเศรษฐกิจครึ่งปีหลังของประเทศไทยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ เศรษฐกิจจะกระทบการลงทุนในหุ้นอย่างไรในช่วงครึ่งปีหลังครับผมแล้วก็เป็นปัจจัยที่ต้อง
ค่ะ ค่ะ
จะพูดถึงเรื่องว่าปัจจัยที่จะต้องจับตามองครับผม
ค่ะซึ่งแนวโน้มในการลงทุนในหุ้นของครึ่งปีหลังนี้จะเป็นอย่างไรนะคะท่านผู้ชมนั้นไม่ควรพลาดค่ะ ส่วนในช่วงแรกนะคะ เราจะมาติดตามในเรื่องของตลาดหุ้นไทยกันก่อนนะคะ เมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะ ตลาดหุ้นไทยนั้นปิดลบ 7.78 จุดนะคะ ที่ 1,460.92 จุดค่ะ มูลค่าการซื้อขายอยู่ที่ 35,000 กว่าล้านบาทนะคะ และในช่วงนี้เราจะมาติดตามตลาดหุ้นไทยกับคุณณัฐีเอี่ยมโอภาส กรรมการบริหารบริษัท IRS จำกัดค่ะ สวัสดีค่ะ คุณณัฐีคะ
สวัสดีครับคุณหญิงครับผม
ค่ะ แนวโน้มตลาดหุ้นนะคะ สัญญาณระหว่างตัวปรับตัวขึ้นกับลงนี่อันไหนแรงกว่ากันคะ
ครับ ตอนนี้ก็ต้องบอกเลยว่าสำหรับสัปดาห์สุดท้ายนะฮะเรียกว่า
ค่ะ
ของเดือนมิถุนายนเนี่ยนะฮะที่เรามองกันว่าจะเป็นเรื่องของ Windows Dressing เนี่ยนะครับเราจะพบว่าปัญหาของมันตอนนี้ก็คือว่าเหมือนกับว่าเขาทำได้เพียงแค่ประคองตลาดเอาไว้
ค่ะ
นะครับไอ้เรื่องที่ว่าจะให้ขึ้นมากๆเนี่ยนะฮะไป 1,500 อย่างที่เราอยากจะหวังเห็นกันเนี่ยก็จะเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ส่วนหนึ่งจะสังเกตได้ว่าอย่างวันนี้นะครับตลาดในเอเชียทั้งหมดนะครับบวกกันเกือบทั้งหมดประมาณสักครึ่งเปอร์เซ็นต์แต่ประเทศไทยเป็นประเทศเดียวที่ติดลบครึ่งเปอร์เซ็นต์ นะฮะเพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งก็อาจจะมาจากข่าวหลายๆประเด็นรวมถึงข่าวเรื่องมาตรการของทาง
ค่ะ
EU เขาด้วยนะครับนะที่กระทบต่อประเทศไทยซึ่งทำให้ตอนนี้ ในแง่ที่ยังพอไหวก็คือว่าตราบใดเรายังไม่หลุด 1,450 ซึ่งเป็นระดับแนวรับจิตวิทยานี่นะครับนะก็น่าจะยังประคองไซด์เวย์ได้นะครับ
ค่ะ
ความหวังต่อไปเผื่อจะขึ้นไป 1,480 ตรงแนวต้านหรือ 1,500 แนวต้านใหญ่ก็ยังมีลุ้นนะครับ แต่ถ้าหลุด 1,500 1,450 เนี่ยอันนี้ต้องระมัดระวังนะครับการลงมายังแนวรับแถวๆ 1,400 ต้นๆเนี่ยเป็นไปได้เลยนะครับ มีจุดสังเกตอีกอันนึงซึ่งก็ย้ำมาเสมอนะครับ อย่างเช่นในวันนี้ตัวอย่างเนี่ยแม้เซ็ตเราจะลบประมาณ 0.5% แต่จะเห็นว่าตลาดขนาดเล็กอย่างเช่น MAI นะครับแทบไม่ลบเลย นะครับก็คงเป็นการยืนยันเหมือนเดิมว่า
ค่ะ
ตลาดหรือหุ้นที่มีขนาดกลางขนาดเล็กเนี่ยก็จะปลอดภัยกว่าหุ้นขนาดใหญ่นะฮะซึ่งหากเรามามองใน3กลุ่มใหญ่สุดของตลาดนะครับคือกลุ่มพลังงานกลุ่มธนาคารแล้วก็กลุ่มสื่อสารนะ3กลุ่มนี้รวมกันนี้ก็ครึ่งของตลาดเข้าไปแล้วนะครับ
ค่ะ
เราจะพบว่า2ใน3กลุ่มครับคือตัวพลังงานแล้วก็สื่อสารเนี่ย ไม่สามารถทำ new high สูงจากเมื่อเดือนเมษาเลย นะทั้งที่ SET Index โดยรวมเนี่ยทำ new high เรียบร้อยไปแล้ว นั่นก็แปลว่าหุ้นใหญ่ๆเนี่ยขึ้นกันในอัตราที่น้อยนะมีเฉพาะกลุ่มแบงก์กลุ่มเดียวเท่านั้นเองครับที่สามารถทำ new high ขึ้นมาสอดคล้องกับเซ็ตนะฮะจาก high เดิมในเดือนเมษาได้ นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้ามองในแง่กลุ่มใหญ่ๆเนี่ยตามภาพที่เราเห็นบนหน้าจอขณะนี้นะฮะสังเกตได้เลยว่ากลุ่มที่อาการหนักที่สุดก็คือ
ค่ะ
ICT สื่อสารในมุมขวาล่างเพราะนอกจากจะไม่ทำ new high จากเดือนเมษาแล้วตอนนี้ยังทำ new low ลงไปด้วยจากเดือนเมษา นะครับมีนาเมษาพฤษภามาเนี้ยนะฮะเพราะอันนี้ก็เป็นสัญญาณที่แสดงความอ่อนแอของกลุ่มนี้เป็นพิเศษส่วนกลุ่มพลังงานเนี่ยนะครับช่วงนี้น่าจะประคองอยู่แถวนี้ได้แล้วนะกลุ่มแบงก์เองก็เป็นลักษณะของ sideway down นะครับเพราะฉะนั้นโดยองค์รวมแล้วเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่า Windows Dressing ของกลางปีนี้อาจจะไม่ได้สวยหรูมากนักคงแค่ประคองตลาดนะครับแล้วก็พยายามเล่นหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กไว้จะเป็นการปลอดภัยครับคุณหญิงครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะคุณณัฐีคะสวัสดีค่ะ
ครับผม ครับสวัสดีครับ
ค่ะซึ่งคุณณัฐีก็มองว่าหลังจากที่ทำ Windows Dressing ไปแล้วนะคะก็ต้องมาคอยติดตามตลาดหุ้นไทยกันต่อไปค่ะและในช่วงนี้นะคะเรามาต่อกันที่สรุปความเคลื่อนไหวของตลาดสินค้าการเกษตรล่วงหน้าหรือว่า AFEX นะคะสำหรับราคายางแผ่นรมควันชั้น3ค่ะที่ส่งมอบในเดือนมกราคม 2558 นะคะราคาปิดอยู่ที่ 68.30 บาทต่อกิโลกรัมค่ะราคาไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะคะส่วนราคาข้าวขาว 5% ค่ะที่ส่งมอบในเดือนกรกฎาคม 2557 ราคาปิดอยู่ที่ 12.45 บาทต่อกิโลกรัมนะคะราคาไม่มีการเปลี่ยนแปลงและราคาข้าวหอมมะลิ 100% ชั้น 2 ค่ะที่ส่งมอบในเดือนกรกฎาคม 2557 นะคะราคาปิดอยู่ที่ 29.99 บาทต่อกิโลกรัมบวก 30 สตางค์ค่ะ และทั้งหมดนี้เป็นความเคลื่อนไหวของสินค้าเกษตรล่วงหน้าหรือว่า AFEX นั่นเองนะคะท่านผู้ชมสามารถติดตามรายละเอียดได้ที่ www.afed.or.th ค่ะหรือว่าเบอร์โทรศัพท์ 022639888 นะคะในช่วงนี้เราพักกันสักครู่ค่ะในช่วงต่อไปเราจะมาติดตามแนวโน้มตลาดทองคำกันค่ะ
เราเคยคิดว่าอยากบินได้เหมือนนก แล้วเราก็คิดจะบินให้สูงขึ้น
Let me take you
คิดจะบินให้เร็วขึ้นและไกลขึ้น
further than I can see.
คิดจะนำความสะดวกสบายที่สุดขึ้นไปอยู่บนนั้น รวมทั้งดูแลสิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกัน กับที่สุดของนวัตกรรมการบิน พร้อมแล้ววันนี้ การบินไทย A380
บทบาทกกพ งานกำกับดูแลของกกพ คือการบริการตรวจสอบมาตรฐานการบริการด้านไฟฟ้าให้ได้คุณภาพสูงสุด การส่งเสริมการมีส่วนร่วม เพื่อให้ทุกภาคส่วนได้เข้ามามีบทบาทในเรื่องพลังงานมากที่สุด การประกอบกิจการพลังงาน ออกใบอนุญาตให้ผู้ที่ต้องการประกอบกิจการด้านไฟฟ้าและก๊าซธรรมชาติ เพื่อให้เกิดความมั่นคงของกิจการพลังงานไทย และสร้างความมั่นใจให้แก่ประชาชน เพื่อให้พลังงานมีใช้อย่างทั่วถึง พอเพียงและยั่งยืนนั่นเองครับ เข้าใจไฟฟ้าแล้วจะรู้ว่าไฟฟ้าน่ากดไลค์
และในช่วง Way to Well นะคะ เราจะมาพูดคุยกับคุณจรณเวชศักดิ์ศรีค่ะ ผู้อำนวยการฝ่ายแนะนำการลงทุนบริษัท Osiris Future จำกัดนะคะค่ะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ คุณจรณเวชคะสถานการณ์ในอิรักนั้นยังคงส่งผลกระทบต่อราคาทองคำไม่ทราบว่าสัปดาห์นี้ยังคงส่งผลกระทบอยู่ไหมคะ
ครับขออนุญาตนะฮะไล่เรียงนะฮะเป็นในส่วนของเหตุปัจจัยนะฮะที่ทำให้ราคาทองคำตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะฮะปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นมาโดยตลอดนะเริ่มตั้งแต่ช่วงต้นสัปดาห์ก่อนนะฮะการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจในเรื่องของดัชนีกิจกรรมภาคการผลิตนะฮะของสหรัฐอเมริกานะฮะออกตัวมาเนี่ยต้องบอกว่าดูดีนะทำให้ราคาทองคำเนี่ยปรับตัวย่อได้บ้างแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะการปรับตัวย่อของราคาทองคำไม่หลุดโซนแนวรับสำคัญที่เราคุยเมื่อ2สัปดาห์ที่แล้วนะฮะก็คือ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
1,260 เหรียญลงไปแตะ 1259 แล้ว rebound กลับตัวขึ้นมานะทีนี้ในส่วนของกลางสัปดาห์และปลายสัปดาห์ต้องบอกว่า
ค่ะ
ในเรื่องของยอดขาดดุลบัญชีเดินสะพัดของสหรัฐอเมริกาเนี่ยประกาศออกมาเนี่ยในไตรมาสหนึ่งนะฮะพุ่งสูงขึ้นถึงประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะปัจจัยตัวนี้ก็ผลักดันทำให้ราคาทองคำเนี่ยปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นเช่นเดียวกันนะฮะพอมาถึงในช่วงปลายสัปดาห์ครับนะฮะวิกฤตอิรักนะฮะสหรัฐอเมริกาเนี่ยส่งเจ้าหน้าที่ทหารเข้าไปในอิรัก300
อืม
นายนะฮะ
ค่ะ
จนทำให้ในช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะฮะปิดสัปดาห์ด้วย 1,315 เหรียญนะต้องบอกว่าเป็นจุดที่สูงที่สุดในรอบ 2 เดือนนะฮะจากเหตุปัจจัยดังกล่าวเนี่ยสิ่งที่น่าสนใจคือ1นะครับราคาทองคำเนี่ยสามารถที่จะทำฐานแน่นๆนะบริเวณโซน 1,260 เหรียญต้องบอกว่าแน่นๆเลยนะฮะก่อนหน้านี้เคยเป็นแนวต้านที่สำคัญมาก่อนนะ2สามารถที่จะเบรกผ่านแนวต้านสำคัญโซน
อืมค่ะ
1280 1285 ขึ้นมาได้นะจะสังเกตเห็นว่านะ ปัจจัยทั้ง2ส่วนเนี่ยฮะ เราจึงทำให้เราเนี่ยยังมองว่าราคาทองคำเนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นได้อีกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยกลยุทธ์ที่เราวางให้ไว้นะฮะตั้งแต่เมื่อ2สัปดาห์ที่แล้วที่เราเจอกันนะฮะก็ยังแนะนำโฮฝั่ง
อืมค่ะ
long position ในกรณีที่เทรด Gold Future นะ
ค่ะ
ในขณะที่นักลงทุนที่ลงทุนในทองคำแท่งอาจจำเป็นที่ต้องอดทน นะฮะถือทำกำไรไปก่อนนะเพราะว่าในบางครั้งเนี่ยนักลงทุนอาจจะนะฮะ ใจร้อนนิดนึงนะฮะพอเห็นกำไรนิดหน่อยก็ขายออกเพราะฉะนั้นยังแนะนำให้ถือต่อเนื่องนะครับในขณะที่สัปดาห์นี้นะสิ่งที่น่าสนใจคือในช่วงวันจันทร์ที่ผ่านมาครับมีต้องบอกว่าวันจันทร์นะฮะเป็นวันแห่ง
ค่ะ
PMI โลกนะฮะ ทั้ง PMI ของยุโรปเองของสหรัฐอเมริกาเองถ้าเราลองไปดูเนื้อในจริงๆตัวเลข
สหรัฐเองค่ะ
PMI นะทั้งของยุโรปและของสหรัฐอเมริกาน่าที่จะทำให้ราคาทองคำเนี่ยปรับตัวลดลง
ค่ะ
แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับราคาทองคำเนี่ยไม่ได้ไปลงอะไรมากมายนะกับที่จะยืนตรงฐานแน่นๆ 1310 1315 จะสังเกตเห็นว่าราคาทองคำนะตอนนี้นะฮะ ฐานการเล่นของเขาปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น
อืม
เป็นการ confirm อีกเหมือนกันนะว่าราคาทองคำมีโอกาสที่จะไปต่อได้นะครับในขณะที่ประเด็นสำคัญที่อยากที่จะให้จับตามองนะฮะสำหรับสัปดาห์นี้วันพุธวันพฤหัสตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาครับตัวเลขFinal
ค่ะ
GDP นะครับก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะที่เราให้ความสำคัญนะแล้วก็
ค่ะ
มีมุมมองว่าอาจจะออกมาติดลบ นะลบมากกว่าที่คาดเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าออกมาติดลบจริงนะฮะแนวต้านสำคัญ 1,330 เหรียญอาจจะเอาไม่อยู่ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยยัง confirm เหมือนเดิมนะฮะสำหรับนักลงทุนที่ลงทุนในทองคำนะสัปดาห์นี้นะฮะถ้าสามารถที่จะผ่านด่าน 1,330 เหรียญขึ้นมาได้นะฮะเราอาจจะเห็นตัวเลขใหม่ๆนะคือ 1,380 เหรียญมีโอกาสเป็นไปได้นะเพราะฉะนั้นในส่วนของกลยุทธ์เองนะถ้าภายในสัปดาห์เห็นอาการย่อของราคาทองคำไม่หลุด
ค่ะ
1310 1315 แนะนำเข้าซื้อเป้าหมาย 1,380 เหรียญหวังได้ครับ
ค่ะสำหรับนักลงทุนทองในช่วงนี้ก็คงต้องอดใจรอกันสักหน่อยใช่ไหมคะเพราะว่าค่ะ
ครับในช่วงนี้นักลงทุนทองคำต้องอดทนนะใครมีของอดทนถือรวยนะถ้าใครไม่มีของก็อาจจำเป็นที่ต้องใจกล้านิดหนึ่ง
ค่ะ อืมค่ะซึ่งก็เป็นจังหวะดีที่จะเข้ามาลงทุนทองในระยะนี้เลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
ค่ะแล้วถ้าสมมุติว่าอยากจะลงทุนทองนี่สามารถเข้าไปที่บริษัท Osiris ได้เลยหรือเปล่าคะ
ครับต้องบอกว่าเรามีเจ้าหน้าที่นะฮะแนะนำการลงทุนไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทองคำแท่งเองนะหรือในส่วนของ
ค่ะ ค่ะ
Gold Future เองนะฮะก็มี ผู้นำการลงทุนมืออาชีพนะฮะที่มีประสบการณ์มาพอสมควรเลยนะฮะที่จะแนะนำนักลงทุนในการจับจังหวะในการลงทุนซื้อตรงไหนขายตรงไหน
ค่ะ อืมเรียกว่าถ้าเข้าไปนี่สามารถที่จะทำกำไรได้เลยหรือเปล่าคะ
ครับ มีโอกาสสูงครับ
ค่ะถ้าท่านผู้ชมสนใจนะคะก็สามารถที่จะ เข้าไปสอบถามได้นะคะที่บริษัท Osiris Future ค่ะเบอร์โทรศัพท์ 02-633-5299 นะคะในช่วงนี้ค่ะอยากจะให้คุณจรณเวทนะคะช่วยฝากถึงนักลงทุนเลยว่าสมมุติว่านักลงทุนทองมือใหม่เนี่ยกำลังแบบกล้าๆกลัวๆว่าจะเข้ามาจังหวะนี้ดีไหมเป็นโอกาสเหมาะไหมคะช่วยย้ำให้นักลงทุนได้ ได้แบบเข้ามาตัดสินใจอีกทีนึงค่ะ
ครับต้องบอกว่า
ค่ะ
ช่วงนี้นะฮะราคาทองคำเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นมาต้องบอกว่าในรอบ 2 เดือน
อืมค่ะ
นะฮะ รอบนิวไฮในรอบ 2 เดือนนะฮะก่อนหน้านี้นะฮะเราเคยเห็นราคาทองคำไปที่ 1,500 1,600 1,700 เรายังกล้าซื้อนะแต่ณตอนนี้นะฮะราคาทองคำอยู่ที่บริเวณ
ค่ะ
1,300 ต้นๆ เพราะฉะนั้นนักลงทุนมือใหม่นะฮะณตอนนี้เนี่ยผมมองว่านะฮะมีโอกาสเป็นอย่างยิ่งนะฮะณตอนนี้ที่จะค่อยๆทยอยเข้ามาซื้อทองคำสะสมทองคำไม่ว่าจะเป็นทองคำแท่งหรือแม้แต่กระทั่งในเรื่องของการออมทองเองของเราก็มีให้นักลงทุนได้เลือกสรร
อืม อืม ค่ะ อืม การออมทองนี่เป็นยังไงคะ
ครับการออมทองง่ายๆครับลักษณะก็คล้ายๆกับการออมหุ้นเหมือนกันนะฮะ
อืมค่ะ
เราจะมีการตัดเงินบัญชีนะฮะของนักลงทุนนะฮะขั้นต่ำเลยเดือนละ 1,000 แล้วเอาเงิน
อืม
1,000 นะฮะไปหาร 20 วัน แล้วเราก็จะได้ตัวเลขเงินออกมา
ค่ะ
แล้วก็เอาจำนวนเงินตัวนี้ครับไปซื้อทองคำให้นักลงทุนทุกวันเลยครับ
อ๋อค่ะซึ่งก็เป็นเรื่องดีเลยนะคะออมเพียงแค่ 1,000 บาทเท่านั้นก็สามารถที่จะทำกำไรได้แล้ว
ถูกต้องครับ
ค่ะถ้าท่านผู้ชมสนใจนะคะอยากจะลงทุนทองก็สามารถเข้าไปที่บริษัท Osiris Future ได้นะคะค่ะและในช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะในช่วงต่อไปเราจะมาติดตามกันค่ะว่าเศรษฐกิจ แนวโน้มครึ่งปีหลังของประเทศไทยนั้นจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะสักครู่เดียวค่ะ
เราเคยคิดว่าอยากบินได้เหมือนนก แล้วเราก็คิดจะบินให้สูงขึ้น
Let me take you far away,
คิดจะบินให้เร็วขึ้น และไกลขึ้น
further than I can see.
คิดจะนำความสะดวกสบายที่สุดขึ้นไปอยู่บนนั้น
Together break away,
รวมทั้งดูแลสิ่งแวดล้อมไปพร้อมๆกัน
you and I.
กับที่สุดของนวัตกรรมการบิน พร้อมแล้ววันนี้ การบินไทย A380
อยากมีเงินออมทุกเดือนเป็นเรื่องหมูหมู กับบริการลงทุนอัตโนมัติรายเดือน KTAM Wealth Plus จากบลจกรุงไทย ที่ทำให้เรื่องออมเงินทุกเดือนเป็นเรื่องง่ายๆ แถมเลือกลงทุนได้ตามใจ ในกองทุนตลาดเงิน ตราสารหนี้ หุ้นกองทุนทองคำหรือ RMF LTF ลงทุนเริ่มต้นขั้นต่ำเพียง 500 บาท พร้อมรับฟรี หน่วยลงทุน KTSS หรือกระเป๋า G 2000 Pouch Bag เมื่อลงทุนตามเงื่อนไขที่กำหนด สอบถามเพิ่มเติมโทร 026866100 การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจลงทุน
และในช่วงนี้นะคะนักลงทุนในหุ้นไม่ควรพลาดเลยค่ะเพราะว่าเราจะมาพูดคุยกันถึงแนวโน้มการลงทุนในตลาดหุ้นในช่วงครึ่งปีหลังนั้นจะเป็นอย่างไรนะคะกับคุณยืนยงเทพจำนงผู้อำนวยการอาวุโสสายงานจัดการลงทุนงานลงทุนในตราสารทุนบลจ.กรุงไทยค่ะค่ะคุณยืนยงคะไม่ทราบว่าแนวโน้มการลงทุนในตลาดหุ้นไทยในช่วงครึ่งปีหลังนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ
ครับผม ครับก่อนอื่นต้องขอเกริ่นก่อนนะครับว่าช่วงที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะ
ค่ะ
หลังจากวันที่ 22 พฤษภานะฮะตลาดหุ้นก็มีการปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างที่จะมากนะประมาณสักประมาณ
ค่ะ
4% ได้นะก็อาจจะเป็นช่วง Honeymoon Period หรืออาจจะเป็นถ้าเป็นภาษาวันนี้ก็คงต้องบอกว่าเป็นช่วงคืนความสุข
ค่ะ ค่ะคืนความสุขให้ประชาชนค่ะ
ให้กับนักลงทุนนะครับผม นี่มันก็เป็นเรื่องของความคาดหวังของตลาดว่าpolitical ที่มัน ภาคการเมืองที่เป็นทางตันที่ผ่านมาที่ไม่สามารถระบายงบประมาณได้จำนำข้าวไม่สามารถจ่ายออกไปได้เนี่ยมันก็เริ่มคลี่คลายลงแล้วก็คาดหวังว่าการมีรัฐบาลใหม่เนี่ยน่าจะเดินหน้าโปรเจกต์การลงทุนขนาดใหญ่ต่อไปครับผมก็อันนี้ก็เป็นเรื่องของการคาดหวังนะว่า
ค่ะ ค่ะ
policy ของทางคสช.ที่ออกมาเนี่ยก็น่าจะโปรการลงทุนต่อไปนะและ
อืม
ที่ผ่านมาในช่วงเดือนแรกนะฮะก็เราก็ได้เห็นว่าความเอาจริงเอาจังทางด้าน
ค่ะ
การที่พยายามที่จะปล่อยตัว
มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะ
license ไม่ว่าจะเป็น BOI ไม่ว่าจะเป็น Factory License ต่างๆเนี่ยก็ออกมาค่อนข้างที่จะรวดเร็วแล้วก็ถัดจากนี้ไปเนี่ยก็คงจะเป็นเรื่องของการลงทุนภาครัฐนะที่อาจจะต้องรอดูซึ่งเท่าที่รับฟังมารู้สึกว่าช่วงปลายเดือนนี้น่าจะมีความชัดเจนครับผม
อืมค่ะก็ต้องรอดูสถานการณ์ทางการเมืองต่อไปด้วยว่าจะมีการค่ะ
ครับอันนี้ก็เป็นปัจจัยภายในประเทศนะครับในขณะที่ปัจจัยต่างประเทศเนี่ยแน่นอนที่สุดก็คือภาวะสภาพคล่องในตลาดการเงินที่สูงมากนะฮะแล้วก็
ค่ะ อืม
อัตราดอกเบี้ยที่ค่อนข้างที่จะต่ำติดดินนะฮะมันก็เป็นเพื่อนที่แสนดีสำหรับตลาดหุ้นอยู่แล้วมันก็ทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นทั่วโลกครับผม
ค่ะ อืม ค่ะแล้วคุณยืนยงมองว่าตลาดหุ้นไทยกับตลาดหุ้นภูมิภาคเนี่ยตอนนี้มีความน่าสนใจต่างกันยังไงบ้างคะ
คือต้องขอเริ่มอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับคือการลงทุนในหุ้นเนี่ยมันเหมือนกับการมองไปข้างหน้านะถ้าเราดู
ค่ะ
ตัวเลขการคาดการณ์ GDP growth สำหรับ world ทั้งโลกนะในปีหน้าเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก 3% ถ้าดูประเทศใหญ่ๆอย่างอเมริกาเนี่ยก็อาจจะสักประมาณ
ค่ะ
2 ทางยุโรปก็อาจจะประมาณ 1 ภูมิภาคเราเนี่ยนะฮะมีอยู่หลายประเทศ
อื ม
emerging market เนี่ยน่าจะโตได้ประมาณ 4% กว่าถึง 5% ทีนี้มาดูคือถ้าตัดจีนออกจีนเข้าของเขาเองก็อาจจะประมาณสัก
ค่ะ
7.5 นะมันก็จะเหลืออยู่ไม่กี่ประเทศหรอกที่มี GDP growth ประมาณ 5 นะ เราก็มี 3-4 พี่น้องก็คือฟิลิปปินส์อินโดนีเซียไทย
ค่ะ โซน TIP นะคะค่ะ
ครับผม ที่คาดการณ์ว่าแนวโน้ม GDP growth ปีหน้าเนี่ยคงที่อยู่ที่ประมาณสัก 5% กว่าๆนะโดยของเขาเนี่ยทั้งฟิลิปปินส์ทั้งอินโดเนี่ยกับไทยเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยการปรับตัวขึ้นของราคาหุ้นเนี่ยก็มักจะไปในแนวทางเดียวกันนะอย่างปีนี้เนี่ย
ค่ะ
ของพวกเราเอง 3 ประเทศเรียกว่าพวกเราแล้วกัน
อืม
ก็ปรับตัวขึ้นมา 12-14% ครับผม
ค่ะแบบนี้สถานการณ์เช่นนี้ค่ะนักลงทุนควรจะใช้กลยุทธ์ยังไงคะสำหรับครึ่งปีหลังนี้ค่ะ
ผมว่าภายหลังจากที่ตลาดหุ้นมีการปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างรวดเร็วนะฮะตลอดทั้งปีเลยวันนี้เราอาจจะมีการปรับตัวขึ้นแล้วมาแล้วประมาณสัก
ค่ะ
12% นะผมคิดว่าไม่เป็นการแปลกเลยที่มันจะมีการปรับฐานบ้างนะฮะ
ค่ะ
และยิ่งถ้าเราดูในช่วงที่ผ่านมานะฮะคือ นักลงทุนต่างชาติเนี่ยอาจจะมีส่วนร่วมในการลงทุนค่อนข้างที่จะมากนะแต่ว่าภายหลังจากที่ขายไปในปีที่แล้ว
อืม
200,000 ล้าน แล้วก็มาขายในปีนี้อีกสักประมาณ
ค่ะ
40,000 ล้านนะฮะความมีส่วนร่วมในตลาดของนักลงทุนต่างชาติในการกำหนดทิศทางของตลาดเนี่ยมันก็อาจจะเริ่ม ลดน้อยลงในขณะที่ผู้เล่นในประเทศเนี่ยกลับเป็น net buy สุทธินะฮะ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยด้วยความที่ ผู้เล่นในประเทศก็เป็นทั้ง retail ทั้งนักลงทุนสถาบันนะและโดยเฉพาะช่วงหลังเนี่ยจะเป็นนักลงทุนรายย่อยเขา มีส่วนกำหนดในการปรับตัวของราคาหุ้นค่อนข้างที่จะมาก ฉะนั้นเนี่ยความ sensitive ของราคาหุ้นนะฮะหรือการแกว่งตัวของตลาดหุ้นเนี่ยก็อาจจะมีมากกว่าปกติสักหน่อยนะเราจะเห็นว่า เมื่อ สมมติ ยกตัวอย่างอย่างเมื่อกลางสัปดาห์ที่แล้ววันที่ 19 นะฮะ
ค่ะ
ที่ตลาดหุ้นมีการปรับตัวลงมา 19 จุด เพราะข่าว
ข่าว
เพียงแค่กระแสข่าว ลือเท่านั้นเอง
Capital Gain Tax ค่ะ
ครับผมกับข่าว Capital Gain กับข่าวเรื่องของ RMF LTF อาจจะมีการยกเลิก whatever ที่มันเกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ
ก็จะแสดงให้เห็นถึงความ sensitive ของตลาดนะในขณะที่หุ้นใหญ่เนี่ย ช่วงที่ผ่านมานะอย่างเมื่อสักครู่ผมก็ฟังสัมภาษณ์อยู่ก็ ไม่ perform เลยตั้งแต่ช่วงคือไม่สามารถทำ peak ได้แถมยังปรับตัวลงประมาณ 14-15%ด้วยซ้ำไปสำหรับหุ้นใหญ่ๆบางตัว เพราะว่ามันมีเรื่องของ ตอนแรกผมบอกว่าเรื่องของ policy driven นะฮะเป็นเรื่องของนโยบายภาครัฐที่อาจจะผลักดันราคาหุ้นในขณะเดียวกันใน
ค่ะ
policy เดียวกันเนี่ยมันก็อาจจะมี เขาเรียกว่าเป็นความเสี่ยงในด้านการเปลี่ยนแปลงกฎระเบียบหรือ regulatory risk นะฮะซึ่ง ตรงนี้ก็อาจจะไปกระทบกับ sector อย่างพวก energy เราอาจจะได้ยินคำว่า energy reform หรือ
ค่ะ
กับกลุ่ม ICT เองก็ตาม ซึ่งเป็น 2 กลุ่มใหญ่นะนี่หุ้นใหญ่เนี่ยก็อาจจะไม่ perform ในขณะที่หุ้นขนาดกลางและขนาด
อืม
ย่อมๆลงมาเนี่ยอาจจะ perform มากกว่าหุ้นใหญ่ในช่วงนี้ครับผม
ค่ะแบบนี้ sector ไหนที่น่าสนใจได้บ้างคะ
อันนี้น่าสนใจครับ คือว่าผมก็ต้องฟังรอฟัง
ค่ะ
roadmap ที่คาดว่าจะออกมาในช่วงสิ้นเดือนนี้นะเท่าที่รับฟังดูแล้วก็ผมไม่ทราบว่า
อืม ค่ะ
roadmap คำว่า roadmap ที่ว่าเนี่ย รายละเอียดหรือวิธีการ implementation เนี่ยมันจะออกมาด้วยหรือเปล่า ซึ่งก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องจับตาดู แล้วก็ต้องมา weight ดูอีกทีว่า policy ที่ออกมาเนี่ยมันก็ต้องมีทั้งผู้แพ้และผู้ชนะ และใครคือผู้แพ้ใครคือผู้ชนะ แล้วก็อาจจะมีการ rebalance port ในช่วงนั้นต่อไปครับผม
ค่ะสุดท้ายนี้ค่ะอยากจะขอให้คุณยืนยงช่วยฝากกับนักลงทุนนิดหนึ่งค่ะว่าครึ่งปีหลังนี้ควรจะใช้กลยุทธ์ยังไงดีคะค่ะ
ผมคิดว่าด้วยการที่หุ้นปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างที่จะรวดเร็วนะฮะในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็อาจจะมีการพักฐานบ้าง อาจจะมี correction ระหว่างทางนะฮะผมคิดว่า
อืมค่ะ
correction รอบนี้เนี่ย น่าจะเป็นโอกาสในการลงทุนสำหรับนักลงทุนระยะยาวได้นะโดยเราอาจจะกำหนดเลเวลในการรับนะอาจจะ 1,440 อาจจะทยอยรับ ลงมาเรื่อยๆสำหรับนักลงทุนระยะยาวนะเพราะว่า เพราะว่าหุ้นบางตัวเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามีการปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างที่จะรวดเร็วนะครับผม
ค่ะ ค่ะซึ่งในระยะนี้นะคะคุณยืนยงก็มองว่าจะต้องรอดูโรดแมปอีกทีนะคะว่าเป็นยังไง
ใช่ครับใช่ครับผม
ค่ะแล้วเราถึงจะมาประเมินสถานการณ์กันอีกรอบหนึ่งนะคะ
ครับผม
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะและก่อนจากกันในช่วงเย็นวันนี้นะคะทางบลจ.กรุงไทยค่ะเปิดจำหน่ายกองทุนเปิดกรุงไทยธนทรัพย์ B121 นะคะอายุ 6 เดือนค่ะมูลค่า 5,000 ล้านบาทเน้นลงทุนในตราสารหนี้ต่างประเทศ 60% นะคะผู้ลงทุนค่ะจะได้รับผลตอบแทนประมาณ 2.55% ต่อปีค่ะเสนอขายนะคะในวันที่ 25 ถึงวันที่ 30 มิถุนายนนี้นะคะสอบถามข้อมูลได้ค่ะที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาหรือว่าบลจ.กรุงไทยนะคะเบอร์โทรศัพท์ 026866100 ค่ะ หมดเวลาของรายการรู้ก่อนรวยกว่ารอบเย็นแล้วนะคะพบกันอีกครั้งค่ะในวันพรุ่งนี้รอบบ่ายนะคะเวลา 13:05 น.จนถึงเวลา 13:30 น.ค่ะขอขอบพระคุณบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนผู้สนับสนุนหลักของรายการนะคะโชคดีมีกำไรปลอดภัยในการลงทุนทุกท่านเรา3คนต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ